สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอติการโอรันพันเลิศค่ะ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ เลขรหัสนิสิตนะคะ 6811700611 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำหลักโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อกันก่อนนะคะ หัวข้อที่เราจะพูดเนี่ยจะเป็นความสำคัญ หลักโภชนาการที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงอายุ การปรับพฤติกรรมการกิน ข้อควรระวังและอ้างอิงค่ะ ความสำคัญนะคะ ที่ผู้ป่วยอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีการเสื่อมถอยของอวัยวะภายในร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาค่ะ ดังนั้นการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ตามวัย และออกกำลังกายให้เหมาะสมเนี่ย จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพและฟื้นฟูร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นหลักโภชนาการที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงอายุกันค่ะ โดยเราจะยึดธงโภชนาการผู้สูงอายุเป็นหลักนะคะ ทางด้านซ้ายมือ มากที่สุดนะคะที่เราจะกินคือข้าวแป้งค่ะรองลงมานะคะจะเป็นผักและผลไม้ค่ะรองลงมาอีกนะคะ จะเป็นนมและเนื้อสัตว์น้อยที่สุดนะคะ จะเป็นน้ำตาลน้ำมันเกลือค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันทีละอันนะคะ โปรตีนค่ะ เราควรเลือกกินโปรตีนที่มีคุณภาพสูงค่ะ เช่น ปลาค่ะ ปลาเป็นโปรตีนที่เราย่อยง่ายมากๆนะคะ การกินไข่ค่ะ เนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะ แล้วก็นมค่ะ นมเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องโรคกระดูกพรุนหรือภาวะกระดูกเปราะได้ หรือว่าจะเป็นภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะคาร์โบไฮเดรตค่ะ เราควรเลือกกินข้าวกล้องหรือข้าวไม่ขัดสีค่ะ เพราะว่าเวลาเรากินข้าวเข้าไปเนี่ยน้ำตาลในเลือดนะคะ จะสูงแบบคงที่ค่ะ สูงแบบคงที่ไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้สูงปรี๊ดเท่ากับพวกคาร์โบไฮเดรตที่เป็นขนมปังหรือว่าที่มันแปรรูปมานะคะ ต่อมานะคะ ผักและผลไม้ค่ะ กินผลไม้ให้หลากหลายนะคะ แล้วก็ควรกินในปริมาณ 1 กำมือค่ะ แล้วก็ควรจะเป็นผลไม้ที่ไม่หวานด้วยค่ะ ผักก็เหมือนกันนะคะ น้ำตาล น้ำมัน เกลือ ควรลดน้ำตาล น้ำมัน เกลือค่ะ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งอันเลยที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมากค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดในเรื่องการปรับพฤติกรรมการกินค่ะ วิธีการปรุงนะคะ เราควรเน้นไปที่การปรุงแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ เช่น การต้ม การนึ่ง การลวก การอบนะคะ อบที่ไม่ใช้น้ำมัน หรือว่าถ้าเราอยากทอดเนี่ย เราจะใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือการใช้น้ำมันนะคะมาปรุงนะ เพราะว่าการใช้น้ำมันมาปรุงเนี่ยจะเพิ่มปริมาณไขมันในเลือดนะคะ ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพเลย ต่อมานะคะจะอยู่ในเรื่องการปรับพฤติกรรมการกินเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นกับวิธีการปรุงที่ไม่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะ1นะคะจะเป็นอาหารที่ปรุงไม่สุกหรือไม่สะอาดค่ะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งอาจนำไปสู่โรคติดต่อทางอาหารหรือน้ำได้ค่ะ2นะคะเป็นอาหารรสจัดอาหารที่มีไขมันสูง เพราะว่ามันจะไปเพิ่มไขมันในเลือดนะคะ ก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคมากขึ้นค่ะ4นะคะ อาหารหมักดอง อาหารแปรรูปเนี่ย2อันนี้นะคะจะเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูงค่ะ6นะคะ อาหารที่กลืนยากเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะเริ่มมีฟันนะคะที่เสื่อมลง การกลืนอาหารลงไปเนี่ยโดยที่อาหารมันยังไม่ละเอียดเนี่ยอาจจะส่งผลไม่ดีต่อกระเพาะอาหารได้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูงค่ะ เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูงค่ะ 2 ข้อของ การปรับพฤติกรรมการกินสุดท้ายนะคะ จะเป็นการจัดการอาหารค่ะ เราควรจัดการอาหารให้มีความเหมาะสมกับวัยนะคะ ในที่นี้นะคะจะเป็นวัยผู้สูงอายุค่ะ เช่น การหั่นอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ การทำอาหารให้นิ่ม เคี้ยวง่าย กลืนง่ายค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการดื่มน้ำค่ะ เราควรดื่มน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ให้ครบ 6-8 แก้วต่อวันนะคะ เพื่อป้องกันอาการท้องผูกค่ะ แก้วหนึ่งเนี่ยประมาณ 200 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อควรระวังค่ะ เราเนี่ยควรปรึกษาแพทย์หรือนักกำหนดอาหารนะคะ ถ้าเรามีโรคประจำตัวเฉพาะเจาะจงค่ะ เช่น เราอาจจะ แพ้หรือว่าเราจะไม่สามารถกินสิ่งนี้ได้ เพราะว่าเราเกิดโรคประจำตัวนี้อยู่ มันอาจจะส่งผลต่อโรคนั้นๆได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราควรปรึกษาแพทย์หรือว่านักกำหนดอาหารให้ ครอบคลุมแล้วก็ถูกต้องเหมาะสมก่อนค่ะ ต่อมานะคะ นี่คือแหล่งอ้างอิงค่ะ เป็นข้อมูลที่ได้นำมานะคะ ค่ะ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย